ก็จะได้ Z12 และ Z21 นะครับ มีค่าเท่ากันนั่นแหละตำแหน่งนี้ก็คือ J 0.60992 นะครับ ต่อมานะครับ เราก็หา Z13 นะครับ 1112 เราได้ละ ต่อไปเราหา 13 นะครับ อันนี้ 13 เนาะ ซ้ายมาคือตัวนี้ โอเค คูณกับตัวนี้ หารด้วยตัวนี้นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ อย่าลืมเอาตำแหน่งมันตั้งก่อนนะ โอเค Z13 มีค่าเท่ากับ Z31 นะครับ หาครั้งเดียว ก็จะเป็น J 0.49603 ลบกับลบ J 0.15873 คูณลบ 0.15873 ลบ 0.67421 นะครับ J นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วก็จะได้ J 0.53340 นะครับ เราได้ตำแหน่งที่ 13 แล้ว แล้วก็ตำแหน่งที่ 31 นะครับ ต่อไป Z ที่ 14 กับ Z41 นะครับ ก็ Z14 41 ก็จะเป็น J 0. เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน ค่อยๆไปนะครับ Z14 อันนี้ 14 เนาะ Z14 เอาตำแหน่งนี้ตั้ง หารมานี้เจอนี้ เอานี้คูณนี้ ลงมาเจอนี้คูณนี้ แล้วก็หารนี้ครับ นะครับ ได้ละ มาไปหาต่อ หาแบบเนี้ยครับ ทุกตำแหน่ง มันจะครบทั้งเมทริกซ์ 4x4 นะครับ เราหา 14 เสร็จแล้ว ตอนเราหา 41 เราไม่ต้องหานะครับ ว่าเราคำนวณตรงนี้ละ Z14 ก็จะเป็น J 0.49603 นะครับ ลบกับลบ J 0.15873 วงเล็บคูณ J 0.35873 นะครับ หารด้วยตัวเดิม 0.67421 J นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ Z14 Z41 เท่ากับ J 0.58049 นะครับ ได้ตำแหน่งตรงนี้ละ ต่อไปหาตำแหน่ง Z แถวที่2บ้าง2112 2112เราหาไปละไม่ต้องนะครับ2112ต่อไปก็จะเป็น2 2 2นะครับ เอ้ย21 2 2 2 4นะครับ21 2 2 2 2ก่อน ตำแหน่ง22ก่อน22นะครับตำแหน่ง22ก็คือ ขึ้นไปดูก่อน ค่อยๆทำไป22ตำแหน่งไหน22 22ตัวนี้ ลากลงมาคือตัวนี้ อันนี้ตั้ง อันนี้คูณด้วยตัวนี้ ทำแบบนี้ครับแล้วก็หารได้ตัวนี้เหมือนเดิม 22 J 0.78571 เนาะ ลบกับ ลบ 0.19047 J ด้วย คูณ อย่าลืม J นะผมเผลอประจำเลยลบ J 0.19047 นะครับ โอเคหาร 0.67421 J นะครับเวลากดเครื่องคิดเลข อย่าลืมกด J หรือว่า I นะครับ ในเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ <coughs> กดเครื่องเลขออกมาจะได้ J 0.73190 นะครับและตำแหน่งที่22ละต่อไป2223นะครับ Z23 หรือว่า Z32 นะครับ ขึ้นไปดู ตรงนี้ใช่ไหม23เนาะ 0.59524 อันนี้เหมือนเดิมนะครับลากลงมา หารด้วยตัวนี้เหมือนเดิม นะครับ ทำแบบนี้ครับ ทุกครั้ง ทำไปเรื่อยๆ 0 J 0.59524 524 นะครับ ลบ J 0.19047 คูณ 0.15873 100.15873 นะครับ J ด้วยโอเคหารเหมือนเดิม J 0.67421 นะครับ กดเครื่องคิดเลขอันนี้ J นะอย่าลืม J แล้วกันนะ วงเล็บ 0.15873 นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ J 0.64008 นะครับ ได้ 2332 ต่อไปก็ 24 Z 24 บ้าง Z 24 กับ Z 42 นะครับ 2442 ขึ้นไปดูทุกครั้ง Z 24 Z 24 เท่านี้ สีดำเดี๋ยวมอง Z 24 ตัวนี้ใช่ไหมครับลากลงมา อันนี้ตั้งอันนี้คูณนี้ คูณนี้เหมือนเดิมนะครับผมทำทุกครั้ง พอเราทำเดี๋ยวเราจะจำได้เอง สุดท้ายมาลืมตอนกดเครื่องคิดเลขลืมใส่ i <laughs> นะครับ เราเล่น โอเคก็จะเป็น J 0.59524 นะครับลบกับ ลบ J 0.19047 คูณ J 0.35873 นะครับ 67421 กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ J 0.69658 นะครับ อันนี้คือ 24 เนาะ58 นะกดปรับทศนิยมเป็น 9 แล้วกัน โอเค 24 0.69659 นะครับ โอเคเราได้ละต่อไปแถวที่ 3 บ้าง Z 3113 หาแล้วไม่ต้องหา Z 23 กับ Z 32 หาแล้วต่อไป Z 33 นะครับ Z 33 Z 33ขึ้นไปดู 33 Z 33 1 2 3 Z 33 ตัวนี้นะครับ ตั้งเอาลงมาคูณด้วยตัวนี้ตัวนี้คูณตัวนี้ แล้วก็หารด้วยตัวนี้นะครับเหมือนเดิม ลากมานะโอเค J 0.75397 ลบ J 0.15873 คูณ J 0.15873 นะครับ หารด้วย J 0.67421 เหมือนเดิม กดเครื่องเลขออกมาก็จะได้ J 0.7166 ปัดเป็น 60 นะครับ ตัวนี้นี่ Z 33 Z ต่อไป Z 34ต่อไป Z 34หรือว่า Z 43นะครับ Z 34 Z 34 Z 34นิดหนึ่งนิดหนึ่งโอเค Z 34คือตัวนี้เฮ้ย34ตัวนี้นะครับ Z 34อันนี้ตั้งอันนี้คูณด้วยคูณตัวนี้ หารด้วยตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ไปตัวนี้จะเป็น Z 34แล้วเนาะหรือว่า Z 43อันเดียวกันมีค่าเท่ากันตำแหน่ง34กับตำแหน่ง43นะครับ J 0.75397 ลบกับ 0. J ข้างหน้าด้วย 0.15873 คูณ J 0.35873 นะครับ หารด้วย J 0.67421 นะครับกดเครื่องเลขออกมาก็จะได้ J 0.66951 นะครับ เราได้ตำแหน่ง33แล้วเอ้ย34แล้ว34หรือว่า43นะครับ เราได้ตำแหน่งนี้แล้วต่อมาหาตำแหน่งที่41บ้างแถวที่4 41 14หาแล้ว42 24หาแล้ว43 34หาแล้วเมื่อกี้ต่อไป44ก็แสดงว่าเหลือตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่44นะครับตำแหน่งที่44นะครับ เรามาดูว่าตำแหน่ง44คืออะไรนะครับ สุดท้ายแล้วตำแหน่งที่44ก็คือตัวนี้ 44 ก็อันนี้ตั้ง นี้คูณด้วยนี้นะครับหารด้วยนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่งงนะครับถ้าใครทำคล่องแล้วก็สบายเลยทีนี้44ก็จะเป็น J 0.95397 เนาะ ลบ 0.35873 J ข้างหน้าด้วยคูณ J 0.35873 นะครับ หารตัวเดิม J 0.67421 นะครับกดเครื่องเลขออกมา ก็จะได้ J 0.76310 เย่นะครับครบทุกตำแหน่งแล้วเราก็เอาตำแหน่งตัวใหม่ตัวนี้มาเขียนเป็นเมทริกซ์ 4x4 เราก็จะได้เมทริกซ์ Z bus matrix ครั้งที่7นะครับก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราหาครบทุก bus และ ทุกสายส่งแล้วนะครับ มาเอามาเขียนเป็นเมทริกซ์นะครับ แล้วก็จะมาเขียนเป็นเมทริกซ์ 1ก็จะเป็นตัวนี้แล้วกัน J เขียนใหม่ J 0.71660นี่ก็เป็น J 0.60992 อันนี้ก็จะเป็น J 0.53340 นี่เป็น J 0.58049 นะครับ อันนี้คือ หลักที่ 1 1 1 2 หลักที่ 2นะครับแต่ที่ 1หลักที่ 3หลักที่ 4นะครับ1 2 3 4นะครับ เขียนให้ครบ เอ้ย ผิด 1 2 3 4นะครับเราจะได้ bus matrix ตัวใหม่ละเขียนให้ครบเอาตำแหน่งที่เราหาเมื่อกี้ครับเอามาลง1ต่อไป1 2ก็จะเป็น 0.60992 J J 0.60992 ตำแหน่งที่22ก็จะเป็น J 0.73190 ตำแหน่งที่23ก็จะเป็น J 0.64008 ตำแหน่งที่24ก็จะเป็น J 0.69659 นะครับเราได้แล้ว ตำแหน่งที่31นะครับรหัสเมื่อกี้ J 0.53340 ตำแหน่งที่ 32 ก็จะเป็น J 0.64008 นะครับ ตำแหน่งที่ 33 ก็จะเป็น J 0.71660 J ที่ 34 ก็จะเป็น J 0.66951 นะครับ เนี่ยต่อมา 41 J 0.58049 นะครับ 0.58049 J 42 ก็จะเป็น ตำแหน่ง 42 ก็จะเป็น J 0.69659 นะครับ ตำแหน่งที่ 43 ก็จะเป็น J 0.66951 ตำแหน่งที่สุดท้าย 44 ก็ J 0.76310 นะครับ เนี่ย นี่แหละ Z bus matrix ที่เราหาได้นะครับ Z bus ครั้งที่ 7 ก็ถือว่าเป็น อันเนี้ยนี่คือตัว Z bus matrix ที่เกิดจาก single line จากโจทย์ที่ให้มา นี่คือตัว final นะที่เราได้แล้ว เราจะต้องสร้าง Z bus หรือว่า impedance bus นะครับ ที่เป็น matrix แบบเนี้ย นะครับ ออกมาเป็นตัว final แล้วเราถึงเอาไปคำนวณหาค่าต่างๆนะครับ ตามที่อาจารย์ถาม จะถามหาแรงดันหรือว่าหากระแสนะครับ หรือหาแรงดันแต่ละสายแต่ละ bus หรือระหว่าง bus เราก็หาได้หมดนะ ก็สูตรเนี่ยครับ V เนาะเท่ากับ Z bus คูณด้วย I นะ นี่แหละ เราได้ Z bus new Z bus ตัวนี้แหละ ที่จะไปคำนวณหานะครับ เอาไปคูณด้วย matrix I ก็จะได้ V แต่ละ V 1 V 2 V 3นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่จะถามว่าอาจารย์จะถามหา V ตัวไหนนะครับ V ที่เปลี่ยนไปนะ V ที่เกิดจากการ ไม่ใช่ V ที่เปลี่ยนไป V ที่เกิดจากการต่อ bus เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง 4 bus นะครับ แล้วถามว่า พอเราได้บัตรใหม่เนี่ย แล้วถ้ามันมี เราเอาบัตรมาเพิ่มอีก เราก็ต้องหาแบบนี้ครับ ต่อไปเรื่อยๆ ก็ ต้องมาพิจารณาว่ามันอยู่ concept ไหน concept 2 concept 3หรือว่า concept ที่ 4 อะไรประมาณนี้ครับ เราก็ต้องมาดูเนาะ ก็จะประมาณนี้ <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนให้เพื่อนๆ เนาะที่ เรียนด้วยกันนะครับ มาดูก่อนว่าวิธีการสร้าง Z bus หรือว่า impedance bus นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ ค่อยๆทำความเข้าใจครับ ก็มันก็ มีทั้งหมดวิธีการทำในการหา impedance bus ก็คือมี 4 เคสอะเคสที่ 1 ถึง เคสที่ 1 เคสที่ 2 เคสที่ 3 เคสที่ 4 รายละเอียดก็คือผมก็จำไม่ได้หรอกผมต้องเปิดชีตดูไม่อยากจำแต่มันสับสนนะคืออยากรู้ว่ามันเป็นเคสไหนแล้วก็เปิดไปดูมันพิจารณาเคสนี้มันใช้วิธีการสร้าง matrix แบบนี้นะครับเราก็ต้องตามมันนั้นนะครับ เดี๋ยวมันมีครึ่งหลังอีก 3เคสนะครับที่เป็น mutually คือมันมีตัวเหนี่ยวนำด้วยเดี๋ยวนะครับอันนั้นค่อยว่ากันเนาะเอาแค่นี้ก่อนประมาณนี้นี่คือการสร้าง Z bus นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำโจทย์ว่าถ้า เราทำ bus แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมันมีตัวเอา capacitor หรือว่า bus ตัวใหม่มาเพิ่มมาต่อเพิ่มเนี่ย กระแสที่ไหลผ่าน capacitor ตัวนั้นจะเท่ากับกี่แอมป์นะครับแรงดันที่เกิดขึ้นตรงนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับน่าจะได้ทำโจทย์ตอนเวลาสอบแล้วน่าจะได้ทำโจทย์ดังนั้นนะครับ อาจารย์คงไม่ได้ให้ทำ bus หา bus เฉยๆแบบนี้หรอกผมว่านะอาจจะเป็นโจทย์ที่ว่าทำ bus ตัวนี้เสร็จแล้วก็เอา capacitor มาต่อเพิ่มเพื่อที่จะ up แรงดันของระบบอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคครับงั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อน